ถ้าเราตอบคำถามเขาได้ พี่เชื่อไหมคะว่าทุกคนที่บอกไม่มีเงินอ่ะ คนที่เห็น ว่าเขาจะได้อะไรอะยังไงเขาก็ไปหาเงินมาได้แน่นอน
เออสุดยอด นะคะอ่ะขอบคุณค่ะ ต้องถามพี่เขาว่าพี่เขาเคลียร์ไหมเนาะ เออ
ก็เคลียร์นะคะ เพราะว่าก็เคยทำมา คือว่าเอาจับเข้าระบบ แล้วทำทำไป โดยไม่มีเงินที่จะยิง ad ไม่มีเงินที่จะลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ กี่คน
หลายหลายคน
หลายคนกี่คน
แล้วก็ค่อยๆตายไป
กี่คนคะ
ค่ะ
กี่คน
ก็ประมาณคือของตัวเองเนี่ยนะคะ ก็สิบกว่าคน
สิบกว่าคน
ค่ะ
แสดงว่าอ่ะถ้าสมมติเนาะเราไปหาลูกค้า แบบไม่มีเงินน่ะมาสิบกว่าคน ความหมายคือพี่ต้องไปปรับตรงไหน
ตัวเรา
อ่ะถ้าพี่ไปหาแต่คนไม่มีเงินมาสิบคนแล้วอ่ะ
เรายิง ad ใช่ไหมเราโฆษณามา
เออ ใช่แล้วแล้วแล้วควรจะปรับตรงไหนพอยอ่ะ
ตัวเราด้วยค่ะ อันนี้เข้าใจเพราะว่า
อ่าถ้าถ้าอ่าทีนี้ถ้าสมมติว่าพี่เข้าใจแล้วแล้วพี่จะต้องการคำตอบไปเพื่ออะไรอ่ะ
ตัวเรา ไม่ใช่คือคือ
คือคือคืออย่างนี้โน้ตถามก่อนพี่ต้องคำถามที่พี่ถามพี่ต้องการระบายหรือพี่ต้องการคำตอบจริงๆถ้าคำตอบจริงๆโน้ตว่าน้องหมวยตอบเคลียร์
ค่ะ
ก็คือมุมมองที่เรามีมันแคบไงพี่ถ้าให้โน้ตตอบแบบตอบโน้ตตรงๆพี่อาจจะ เดินออกไปแล้วพี่อาจจะเกลียดโน้ตเลยก็ได้นะ อ่ะโน้ตว่าหมวยตอบ soft แล้วนะ เออถ้าเป็นทีมของโน้ตพี่บอกมีสิบกว่าคนพี่โน้ตจี้ไปถึง ดี เอ็น เอ เลย แล้วความหมายคือ ดี เอ็น เอ พี่อ่ะคัดหรือเปล่าไอ้คำว่าไม่มีเงินไม่มีกลุ่มไหน นึกออกปะพี่พูดออกมาคำแรกคือพี่ไม่มีเงินเลยความหมายถ้าโน้ตทำตลาดกับคนกลุ่มนี้พี่ว่าโน้ตมาวันนี้ได้ปะ
ไม่ได้
เออไม่ได้แล้วถ้ามันจับโจทย์แต่ไอ้คำว่าไม่มีเงินแล้วจะต้องการแก้ปัญหาคำนี้มันเป็นที่สมองแล้ว เก็ตปะ
เก็ต
ทำไมมองหามันมองเห็นนะ ถ้าพี่อะมางมอยู่กับคำว่าไม่มีเงินไม่มีเงินสรุปธุรกิจนี้ ต้องทำไหม
ไม่
ไปเจอคนนี้ก็ไม่มีเงินเจอคนนี้ไม่มีเงิน แสดงว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ได้ถูกกำหนดแต่ถ้าสมมุติไม่ได้ถูกกำหนดอะเหมือนมีมีนะคะแบบยิง ad แรกๆเนาะตอนนั้นโค้ชเก๋ยิง ad มารุ่นหนึ่งห้าสิบหกสิบคนแม่งปิดไม่ได้เลย หกรุ่นสามรุ่น โน้ตบอกว่าเก๋กลับไปแก้กลุ่มเป้าหมายไป เอากลุ่มที่คนที่มีเงินกลุ่มไหนล่ะแม่กลุ่มคนที่ใช้แบรนด์เนมแบรนด์เนมคืออะไร ก็คือเขาไม่เคยใช้อ่ะ นึกออกปะก็ถ้าเก๋ไม่แก้กลุ่มเป้าหมายก็ไม่มีเงินนะไปเล่นกลุ่มนี้ไม่มีเงินจะไปหามาทำไมคุยง่ายแล้วเราทำไมต้องไปเล่นกลุ่มนี้ทีนี้เราอยากเล่นตลาดบนพัฒนาตัวเองไง เขาเข้าใจคำนี้ไหม
เราก็ต้องยิง ad เอง
คือเราก็ต้องพัฒนาตัวเราเองอะ
เอง
คนกลุ่มบนคุยกับคนแบบไหนอะ สะอาดไหมคุยทักษะการคุยเขาเป็นแบบไหน จริงไหม บอกอยากได้ตลาดคนมีเงินมาทำงานด้วยอยากคนมีคนศักยภาพมาทำงานด้วยอะ แต่เราแม่งไม่พัฒนาวิธีคิด ทัศนคติภาษาเราอ่ะจะคุยกับเขา เหมือนสมมุติเอาง่ายๆ เหมือนเมื่อกี้หมวยตอบหมวยตอบมี skill ไหม
มี
ความหมายคือถ้าพี่ต้องทำงานกับหมวยอ่ะ พี่อยากได้คนแบบหมวยมาทำงานไหม
อยาก
อยาก แต่ถ้าพี่ไม่ฝึกคุยภาษาเดียวกันกับเขาอ่ะ เขาเข้าใจแบบนี้ปะเข้าใจเขาไม่เปิดรับ ความหมายคือพี่ก็จะทำงานกับเขาไม่ได้ไง ฝึกตั้งแต่ภาษาความเข้าใจคน เหมือนกันโน้ตมีคนอายุเห็นอาอีไหมคะอายุเยอะไหม อาอีอ่ะวัยรุ่นทำงานกับเขาตั้งเยอะ ใจเขามันโอบอ้อมไง ใจเขาเข้าใจธุรกิจไง แกก็เป็น car dealer นะอาอีหกสิบแปดปีอ่ะ อืมจนมีมีเบนละเพราะฉะนั้นปรับอันดับแรกเลยมุมมองก่อน อ่าไม่มีเงินสมมุติบอกว่าเจอคนไม่มีเงินมาสิบกว่าคนเอาจริงๆนะมีสิบกว่าคนสำหรับโน้ตแม่งน้อยมากเลย น้อยข้อที่หนึ่งคือแล้วทำไมมันไปหาแต่คนกลุ่มนั้น เคยมีทีมงานมาบอกโน้ตบอกว่าไปปิดการขายมาเจอข้อโต้แย้งโน้ตถามว่าเจอเจอกี่คนที่บอกขายของไม่ดีแล้วของเราราคาถูกราคาแพงเขาบอกไปเจอมาสามคน ไปเจอมาสามคนสามคนบอกไม่มีเงินต้องรอเงินจากสามี แล้วไปเจอมาอีกกี่คนอ่ะสามคนเจอคำถามนี้หมดเลยแล้วคนที่สี่อ่ะ ยังไม่ไปหาคนที่ห้าล่ะยังไม่ไปหาทีนี้สามคนไปเจอไม่มีเงินดูแลสามี แล้วไอ้กลุ่มเป้าหมายที่เราไปหาเขาอ่ะยังต้องไปหากลุ่มนี้อีกไหม
ไม่
เออก็ต้องไปหากลุ่มคนที่
มีเงิน
ก็ต้องมีเงินกว่า ทำตลาดกลุ่มใหม่ไงทีนี้ทำตลาดกลุ่มใหม่ก็เขาไม่อยากคุยก็หนูคุยกับเขาไม่รู้เรื่องคุยกับเขาไม่รู้เรื่องพัฒนาตัวเองได้ไหม
ได้
ให้คุยกับเขารู้เรื่องโน้ตก็เคยเป็นคนกลุ่มนั้น ไม่มีเงินเข้ามาหาโน้ตโน้ตไม่ได้มานั่งโอ้ไม่มีเงินอีกละบางทีทะเลาะกับผัว เออพูดแต่เรื่องลบๆอ่ะ นึกในใจก็อดทนนะอดทนฝึกตัวเองในการฟังแล้ว